สวัสดีนะครับนักเรียนนะครับ ก็เมื่อกี้นะที่เป่าไปต้นคลิปก็คือเรื่องของ เพลงกุหลาบเวียงพิงทั้งท่อน1และท่อนที่2นะท่อนที่1นะและท่อน2รอบแรก สังเกตว่ารอบแรกเนี่ยครูจะเป่าแบบค่อนข้างจะใส่ลูกเล่นอย่างครบถ้วนนะครับในเรื่องของดนตรีไทยนะครับ ในแบบที่2ที่เห็นช้าๆก็คือจะเป่าแบบ นักเรียนเป่านะครับ ก็คือเป่าตรงๆตามโน้ตที่เขียนไว้นะครับให้นักเรียนค่อยๆฝึกไปนะใครมีเวลาว่างก็ ลองเป่าให้ตรงก่อนนะครับแล้วค่อยใส่ลูกเล่นนะครับทีนี้ในเรื่องของงานนี่ก็เป็นอาทิตย์ที่2แล้วนะครับที่คุณครูได้ส่ง คลิปวิดีโอในการฝึกปฏิบัติขลุ่ยเพียงออนะครับ ขอให้นักเรียนนะครับฝึกปฏิบัตินะครับ เวลาว่างก็ได้นะครับทำงานอื่นด้วยแล้วก็ฝึกปฏิบัติไปเรื่อยๆแล้วเมื่อเปิดเทอมกันหรือว่าเมื่อเราเจอกันเราก็มาสอบกันได้ ทันท่วงทีนะครับไม่เป็นไรนะครับการ ดนตรีสิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือเวลาฝึกนั่นเองนะขอให้นักเรียนฝึกปฏิบัติกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเพลงของกุหลาบเวียงพิงท่อนที่2นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูโน้ตกันเลยครับ นี่คือกุหลาบเวียงพิงท่อนที่2นะครับตามโน้ตนี้เลยนะครับแล้วก็ท่อนที่1ของสัปดาห์ที่แล้วนะครับจะอยู่ด้านบนนะครับเวลาเป่าก็คือ นักเรียนจะฝึกแยกก็ได้ฝึกแยกท่อน2ก่อนนะครับและท่อน1เนี่ยถ้าจะเป่าให้เป็นเพลงที่สมบูรณ์แบบได้นะครับเราก็ต้องเป่าท่อน1ลงมาเสร็จปุ๊บเหมือนในคลิปนะครับก็จะต่อด้วยท่อน2เลยนะครับเช่นท่อน1นะก็คือเรมีซอนลา โดเรโดลาซอนลา มีมีมีเรมีซอนลา โดเรโดลาซอนลา คือท่อนสองเลยมีโดเรมี ซอนมีเรโดซอนลาโดเรมีเรโดซอนลาโดลาซอนมีซอนลา นี่คือการเป่าแบบทั้งท่อนหนึ่งและท่อนสองนะครับเวลาเราฝึกที่บ้านนั้นเราสามารถที่จะฝึกได้อย่าง สนุกได้นะครับแล้วก็ฝึกได้อย่างไพเราะนะครับก็คือมันมีทั้งสองท่อนเลยทีนี้ ท่อนหนึ่งเนี่ยครูจะไม่เจาะลึกแล้วเพราะว่า ในคลิปที่แล้วนะครับก็จะมีการสอนท่อนที่1ไปนะครับทีนี้เราจะมาดูท่อนที่2นะท่อนที่2นั้น ก็จะแค่2บรรทัดเองนะครับเรามาดูตัวแรกมีกับโดเห็นไหมครับมันจะมีจุดข้างบนนะฮะหมายความว่า เป็นโน้ตสูงนะครับโน้ตสูงนั้น เดี๋ยวคุณครูจะสอนนะว่าโน้ตสูงก็จับเหมือนธรรมดาเพียงแต่ว่าเราจะต้อง เป่าลมให้แรงกว่าเดิมนะครับมันก็จะเป็นโน้ตสูงนั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นมีโดเรมี ซอนมีเรโดซอนลาโดเรมีเรโดซอนลาโดลาซอนมี ซอนลา จบ สังเกตว่าท้ายห้องเนี่ยเขาจะเว้นไว้2ห้องเพื่อให้เราตั้งสติก่อนนะฮะเพื่อที่จะมาลงตรงนี้นะเห็นไหมพอจบท่อนที่1ปุ๊บมันจะมี2ห้องนี้ให้ว่างๆให้เราตั้งสติก่อนแล้วก็มาขึ้นตรงนี้ พอท่อนนี้จบปุ๊บก็ให้ว่างๆตั้งสติขึ้นตรงนี้นะครับเผื่อเล่น2รอบนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้ เรามาดูทีละเดี๋ยวคุณจะมาสอนปฏิบัติกันทีละ2ห้องนะครับลองมาดูอันนี้นะอันนี้จะเป็น มีโดเรมี ซอนมีเห็นไหมครับเอาใหม่นะ แค่นี้ก่อนมีโดเรมี แค่นี้ก่อนนะครับ ท่องตามนะมีโดเรมี ทีนี้เรามาดูว่ามีโดเรมีเป่าอย่างไรนะครับ นะครับทีนี้เราก็มาดูว่ามีโดเรมีสูงครับมีสูงก็คือจับอย่างนี้ นะครับมีนะครับถ้าเป่าต่ำๆ ใช้ลมเบานะครับ ถ้าสูงใช้ลมแรงนิดนึง นะอันนี้จะเป็นสูงนะใช้ลมแรงแต่ถ้านักเรียนจะ ใหม่ๆก็ไม่เป็นไรนะครับเป่าให้มันเป็นตัวมีแล้วกันนะครับมีโดเรมีครับมี โด เร มีเห็นไหมครับเอาใหม่นะ มี โด เร มี อีกทีนะครับ มี โด เร มี เวลาเป่านะครับ ทีนะครับ ลองใหม่นะครับ มี โด เล มี เราไปดูโน้ตต่อไปเลยครับ เมื่อกี้เราเป่ามีโดเรมีแล้วนะครับ ถ้านักเรียนไม่ทันนักเรียนสามารถกดหยุดแล้วก็ย้อนไปนะครับแล้วก็ไปดูได้ว่าเป่าอย่างไรนะครับ ต่อมาเป็น นี่เป็นมีโดเรมี ซอนมีเรโดซอนลาแค่นี้นะครับใหม่นะ ซอนมีเรโดซอนลาโน้ตติดกันเลยนะครับซอนมีสูงซอนมีเรโดซอนลา แต่แรกนะครับมีโดเรมี ซอนมีเรโดซอนลาเห็นไหมครับ ลองท่องใหม่สิซอนมีเรโดซอนลาเวลาเป่านะครับฝึกครูจะให้ฝึกตั้งแต่แรกแล้วก็ถึงตรงนี้นะครับ ลองมาดูกันครับว่าเป่าอย่างไร ตอนแรกนะครับจะเป็นมีโดเรมี แล้วก็ต่อไปจะเป็นซอน มีเรโดซอนลา ตอนนี้นะครับที่เสริมมานะครับซอนมีเลโดซอนลา ใหม่นะครับไล่นิ้วเลยซอน มี เล โด ซอน ลานะครับทีนี้เอาตั้งแต่บรรทัดแรกนะครับเอาตั้งแต่แรกนะมีโดเรมีนะครับ มีโดเรมี ซอนมีเลโด ซอนลาอีกทีนะครับเป่าพร้อมๆกันนะ จับมีครับ เริ่มนะ มี โด เล มี ซอน มี เล โด ซอน ลาไปฟังนะครับ ตามนี้นะครับ ดูโน้ตต่อไปครับ เมื่อกี้จะเป็นมีโดเรมี ซอนมีเรโดซอนลานะตรงนี้นะครับ คุณจะทำช้าๆนะนักเรียนหยุดคลิปแล้วก็ไปฝึกได้นะครับต่อไปจะเป็น โดนี้จะเว้นเห็นไหม โดเรมีเรโดซอนลาเอาแค่นี้ก่อน โดเรมีเรโดซอนลา ทีนะครับ โด เรมี เลโดซอนลาเอาแต่แรกนะครับท่องแต่แรกนะมีโดเรมี ซอนมีเลโดซอนลา โดเรมีเลโดซอนลา เรามาดูว่าเป่าอย่างไรครับ เรามาท่อนเมื่อกี้เลยนะครับโดเรมีเลโดซอนลานะครับ ดูนะโด เร มีเล โด ซอนลาเห็นไหมครับจะขยับแค่นี้เองอีกทีนะครับ โด เร มีเลโด ซอนลา รอบนี้ทำพร้อมกันนะครับจับโด โด เล มี เล โด ซอน ลานะครับ ลองแต่แรกนะ มีโดเรมี ซอนมีเลโดซอนลา โดเรมีเลโดซอนลาลอง แต่แรกนะ แต่แรกมาทดสอบมาท่อนที่สองแต่แรกเลยนะครูจะช้าๆพร้อมกันเลยนะ มี โด เล มี ซอนพร้อมกันนะครับ มี เล โด ซอน ลา เดี๋ยวครูจะเป่านะครับ ตามนี้นะครับเรามาดูโน้ตช่วงสุดท้ายกันครับ เราก็เข้าถึงโน้ตช่วงสุดท้ายแล้วนะครับที่ถึงตรงนี้นะ ต่อมาเป็น โดลาซอนมีซอนลา จบนะครับโดลาซอนมีซอน ลา ทีนี้เรามาลองมาดูตั้งแต่ แรกของ ท่อนที่สองนะครับ มีโดเรมี ซอนมีเลโดซอนลา โดเรมีเลโดซอนลาโดลาซอนมี ซอนลา ตอนนี้นะครับ โดลาซอนมีซอนลา เรามาดูครับว่าเป่าอย่างไรครับ นะครับทีนี้เรามาดูช่วงสุดท้ายก็คือโดลาซอนมีซอนลานะครับโด โด ลา ซอน มี ซอน ลาเอาใหม่นะครับ โด ลา ซอน มี ซอน ลา พร้อมๆกันนะครับ โด ลา ซอน มี ซอน ลา ทีนี้จะเป่าแต่แรกนะครับตั้งแต่แรกเลยนะในท่อนที่2นะครับ เอานะ มี โด เล มี ซอน มี เล โด ซอนลา โด เล มี เล โด ซอนลา โด ลาซอนมี ซอน ลาสำคัญนะครับข้างหลัง นะรูโน้ตข้างหลังนี่ปิดตลอดนะครับเอาใหม่นะ ทีนี้ไปพร้อมๆกันนะรอบสุดท้ายตั้งแต่แรกเลยนะครับ มี โด เล มี ซอน มี เล โด ซอน ลา โด เล มี เล โด ซอน ลา โด ลา ซอน มี ซอน ลา จบแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองเป่าไปพร้อมๆกับครูนะ ครูเป่าช้าๆนะครับ บางคนอาจจะไม่ได้เสียงนี้อาจจะได้เสียง จะเป็นโน้ตต่ำก็ไม่ได้ว่ากันนะครับจะเป็นโน้ตสูง ก็ไม่ได้ว่ากันนะขอให้เป็นโน้ตตัวนั้นแล้วกัน นะแต่ถ้าให้ดีนะครับนักเรียนเป่าโน้ตสูง เทคนิคก็คือนะครับ จับ ปิดรูให้สนิทและเป่าแรงๆ ในระดับหนึ่งนะแรงในระดับหนึ่งไม่ใช่ว่าแรงเกินไปแบบนี้ นะอย่างนี้ผิดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าปี๊ดนะเสียงปี๊ดแบบนี้ไม่ใช่ต้องเป่าแรงในระดับหนึ่ง เป่าเบา แรง เบา แรง ตัวเดียวกันนะครับไม่ต้องขยับใช้แค่ลมนะครับ วันนี้ก็ได้จบลงไปนะครับในเรื่องของ การปฏิบัติเพลงกุหลาบเวียงพิงท่อนที่2นะครับ วิชาดนตรีก็ถือว่าเป็นวิชาที่ สำคัญในวิชาหนึ่งเลยนะครับดังนั้นนักเรียนก็ ฝึกซ้อมนะครับฝึกซ้อมแล้วก็ปฏิบัตินะอย่างเป็นประจำเวลาว่างก็หยิบมาผ่อนคลายได้บ้างนะครับ หยิบมาฝึกซ้อมเป่าขลุ่ยนะครับตอนนี้เราได้ ค่อนข้างจะได้หลายเพลงแล้วนะครับทีนี้ก็เดี๋ยวถ้าเรามาเจอกันที่โรงเรียนเราก็จะมาสอบนะครับ ได้อย่างสบายๆเลยนะครับเธอฝึกมาแล้วที่บ้านเธอมาสอบแป๊บเดียวเธอเอาคะแนนเต็มไปเลยนะครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วขอให้นักเรียน ฝึกซ้อมขลุ่ยด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ